สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับคุณครูพนมวรรณนาวารีนะคะ ในรายวิชาการออกแบบและเทคโนโลยีสำหรับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ เรียนกับครูในบทที่ 3 นะคะ เรื่องระบบทางเทคโนโลยี นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านมาแล้วในเรื่องย่อยที่ 1 ก็คือเรื่องระบบทางเทคโนโลยี ต่อไปในคลิปนี้ นักเรียนจะได้เรียนรู้ในเรื่องที่ 2 ค่ะ เรื่องการวิเคราะห์ระบบทางเทคโนโลยีค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ข้อที่ 1 นักเรียนสามารถวิเคราะห์ระบบทางเทคโนโลยีของชิ้นงานหรือวิธีการในชีวิตประจำวันที่สนใจได้ค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ ประยุกต์ใช้แนวคิดระบบทางเทคโนโลยี เพื่อการดูแลรักษาเทคโนโลยีได้อย่างเหมาะสมค่ะ นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านมาแล้วใช่ไหมคะว่า ระบบก็คือกลุ่มของส่วนต่างๆ ตั้งแต่ 2 ส่วนขึ้นไปนะคะ ประกอบเข้าด้วยกันทำงานร่วมกันเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์เดียวกัน และระบบทางเทคโนโลยีก็จะประกอบไปด้วยตัวป้อน กระบวนการ ผลผลิต และข้อมูลย้อนกลับค่ะ ซึ่งข้อมูลย้อนกลับในบางระบบอาจจะไม่มีค่ะนักเรียน นักเรียนเคยสงสัยไหมคะว่า เอ๊ะทำไมเวลานักเรียนเปิดพัดลมเนี่ย พัดลมมันไม่ทำงาน มันเกิดมาจากสาเหตุอะไร นักเรียนจะมีวิธีการตรวจสอบยังไงคะว่า พัดลมที่มันไม่ทำงานเนี่ย มันมีสาเหตุมาจากส่วนประกอบไหนของพัดลมค่ะ วันนี้คุณครูมีคำถามชวนคิดมาถามนักเรียนด้วยนะคะว่า พัดลมมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะ ถ้าพัดลมไม่ทำงาน อาจจะเกิดมาจากสาเหตุใดครูจะจับเวลา 10 วินาทีนะคะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะนักเรียน นักเรียนคงจะรู้ใช่ไหมคะว่า พัดลมมันมีส่วนประกอบอะไรบ้าง ก็อย่างเช่นมีสายไฟใช่ไหมคะ มีมอเตอร์ มีใบพัด มีปุ่มกดใช่ไหมคะ ที่เรามองเห็นกันชัดๆเลย ถ้าหากว่าพัดลมมันไม่ทำงานตามที่เราต้องการเนี่ย เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันมีปัญหาที่ไหน เราก็ควรที่จะตรวจสอบใช่ไหมคะว่าได้เสียบปลั๊กไหม นะคะ หรือว่าปุ่มที่เรากดเนี่ยได้เสียไหมนะคะ หรือ มอเตอร์ มันหมุนหรือไม่นะคะ เพราะฉะนั้นในการที่เราจะตรวจสอบตรงนี้ได้ นักเรียนจะต้องทำการวิเคราะห์ระบบทางเทคโนโลยีก่อนค่ะว่า เอ๊ะ มันมีปัญหามาจากจุดไหนนะคะ เพื่อที่จะนำมาใช้ในการแก้ปัญหา หรือนำไปใช้ในการดูแลรักษาอุปกรณ์เครื่องใช้ในชีวิตประจำวันของเราค่ะ ในคลิปนี้นะคะ คุณครูจะพานักเรียนมาวิเคราะห์ระบบทางเทคโนโลยีนะคะทำไมจะต้องมีการวิเคราะห์ สาเหตุที่จะต้องมีการวิเคราะห์เพื่อที่จะให้เราได้ทราบว่า สิ่งของเครื่องใช้ที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมันเกิดปัญหาตรงจุดไหนนะคะ เพราะว่าระบบทางเทคโนโลยีก็จะมีตัวป้อนใช่ไหมคะ กระบวนการ ผลผลิตแล้วก็ feedback เราก็จะได้รู้ว่าเอ๊ะ สาเหตุที่มันไม่ทำงานเนี่ยมันเกิดจากจุดไหน เพื่อที่จะนำไปใช้ในการแก้ปัญหาหรือแก้ไขข้อบกพร่อง และเป็นแนวทางในการดูแลรักษาอุปกรณ์เครื่องใช้ในชีวิตประจำวันของเราด้วยค่ะ ตัวแรกเลยนะคะ ขอยกตัวอย่างการวิเคราะห์ระบบทางเทคโนโลยีของกาต้มน้ำร้อนไฟฟ้าค่ะ ระบบทางเทคโนโลยีของกระติกน้ำร้อนไฟฟ้า กระติกน้ำร้อนไฟฟ้าที่ต้มน้ำและรักษาอุณหภูมิของน้ำให้ร้อนอยู่เสมอ ตัวป้อนนะคะ ก็จะมีน้ำและก็ไฟฟ้าค่ะนักเรียน นำเข้าสู่กระบวนการของระบบตัวนี้ก็คือ กระแสไฟฟ้าผ่านไปยังลวดความร้อนทำให้ลวดเกิดความร้อน และถ่ายเทไปยังน้ำที่อยู่ในกระติก ส่งผลให้น้ำมีอุณหภูมิสูงขึ้นเรื่อยๆ จนถึงอุณหภูมิที่กำหนดไว้ค่ะ ซึ่งนั่นคือผลผลิตที่เราจะได้ก็จะเป็นน้ำร้อนค่ะ จากนั้นนะคะ เทอร์โมสตัตก็จะตัดกระแสไฟฟ้าในวงจรหลัก แต่กระแสไฟฟ้าจะผ่านไปยังลวดความร้อน ชุดรักษาอุณหภูมิของน้ำ ทำให้น้ำร้อนคงที่ตลอดเวลา ดังนั้น อุณหภูมิของน้ำก็คือข้อมูลย้อนกลับนั่นเองค่ะนักเรียน ตัวนี้นะคะ แสดงให้เห็นว่าองค์ประกอบของระบบการทำงานจะมีความสัมพันธ์กัน เมื่อเกิดปัญหาหรือข้อบกพร่องขึ้น มันก็จะทำให้เรารู้ว่ามันมีปัญหาที่จุดไหนค่ะ เมื่อนักเรียนใช้กระติกน้ำร้อนไฟฟ้าต้มน้ำนะคะ สังเกตเห็นว่าน้ำในกระติกน้ำร้อนไฟฟ้าไม่ร้อนใช่ไหมคะนักเรียน มันจะมีสาเหตุมาจากอะไร นักเรียนก็ต้องไปพิจารณาว่า ระบบทางเทคโนโลยีของกระติกน้ำร้อนไฟฟ้า ตัวใดที่มันเกิดปัญหานะคะ ไปตรวจสอบที่ตัวป้อน ตัวป้อนในระบบนี้ก็จะมีน้ำกับไฟฟ้าใช่ไหมคะ น้ำเราก็มีอยู่แล้วใช่ไหมคะนักเรียน เราก็ต้องไปตรวจสอบที่ไฟฟ้าว่ามันมีปลั๊กไฟชำรุดไหม หรือมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านเข้ามาไหมนะคะ ถ้าตรวจสอบแล้ว กระแสไฟฟ้าไม่ได้เกิดปัญหาไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ เราก็ต้องมาตรวจสอบในส่วนของกระบวนการค่ะนักเรียน ก็มาตรวจสอบว่าในกระบวนการได้มีอุปกรณ์ตัวใดไหมที่เกิดการชำรุดนะคะ มันก็จะทำให้เราสามารถแก้ปัญหาได้นั่นเองค่ะนักเรียน เรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ก็คือระบบทางเทคโนโลยีของตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ นักเรียนคงจะเคยเห็นหน้าตาใช่ไหมคะว่า มันเป็นตู้อบที่อาศัยพลังงานแสงอาทิตย์ในการทำความร้อนนะคะ จะพบได้ว่าตัวป้อนที่เข้าสู่ระบบก็คือแสงอาทิตย์และก็อาหารที่เราต้องการจะอบแห้งใช่ไหมคะ ก็อย่างเช่นพริกกล้วยนะคะ โดยกระบวนการทำงานของตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ จะอาศัยหลักการไหลเวียนความร้อน เพื่อระเหยน้ำหรือความชื้นออกจากอาหาร เมื่อแสงอาทิตย์ส่องผ่านตู้อบ วัตถุผิวสีดำภายในตู้อบจะทำหน้าที่ดูดกลืนความร้อนสะสมไว้ทำให้อุณหภูมิภายในตู้อบสูงขึ้น ส่งผลทำให้น้ำหรือความชื้นที่อยู่ในอาหารระเหยออกมา และลอยตัวสูงขึ้นออกไปทางช่องลมด้านบนของตู้อบค่ะ อากาศเย็นภายนอกจะไหลเข้าทางช่องลมที่อยู่ส่วนล่างทางด้านหน้าของตู้อบ ทำให้เกิดการหมุนเวียน ถ่ายเทความชื้นออกจากอาหารภายในตู้อบตลอดเวลา ซึ่งผลผลิตที่เราได้ก็จะเป็นอาหารอบแห้ง แสดงให้เห็นว่าองค์ประกอบของระบบการทำงานมีความสัมพันธ์กัน ดังนั้นเมื่อเกิดปัญหาหรือข้อบกพร่องขึ้น เราก็จะสามารถตรวจสอบได้ว่ามันเกิดปัญหาที่จุดใดใช่ไหมคะ เมื่อนักเรียนอบอาหารแล้ว สังเกตเห็นว่า เอ๊ะ ทำไมอาหารที่เราอบเนี่ย มันไม่แห้งตามความต้องการของเรานะคะ มันมีสาเหตุมาจากอะไร และเราจะมีวิธีการที่จะไปดูแลรักษาตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์นี้อย่างไร อย่างที่คุณครูบอก เราจะต้องมาพิจารณาว่ามันเกิดปัญหาที่ไหนนะคะ เกิดปัญหาที่ตัวป้อนไหม ตัวป้อนก็คือแสงอาทิตย์ในวันนั้นที่เราอบอาหารเนี่ยเพียงพอหรือไม่นะคะ หรือว่า เกิดปัญหาตรงกระบวนการไหมนะคะ ตู้อบมีส่วนไหนที่ชำรุดหรือไม่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนอยากจะให้ตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ของเราเนี่ยมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน เราจะต้องหมั่นตรวจสอบอุปกรณ์พวกกระจก พวกอุปกรณ์ต่างๆนะคะ เพื่อที่จะยืดเวลาการใช้งานนั่นเองค่ะนักเรียน ครูขอยกมาอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะนักเรียนเพื่อให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะก็เป็นระบบทางเทคโนโลยีการรดน้ำอัตโนมัติแบบวัดความชื้นนะคะซึ่งตัวนี้จะมีตัวป้อนที่ป้อนเข้าสู่ระบบก็คือค่าความชื้นในดิน แล้วก็น้ำค่ะนักเรียน เมื่อตัวป้อนถูกป้อนเข้าสู่ระบบไปที่กระบวนการ กระบวนการก็จะมีเซ็นเซอร์ ซึ่งเซ็นเซอร์ตัวนี้นะคะจะเป็นอุปกรณ์ที่ตรวจจับปริมาตรนะคะทางฟิสิกส์นะคะสามารถที่จะวัดค่าความชื้นได้ แล้วก็สามารถที่จะวัดค่าอย่างอื่นได้ด้วยนะคะเซ็นเซอร์ตัวนี้นะคะก็จะทำการตรวจวัดความชื้นในดิน จากนั้นจะส่งสัญญาณไปที่หัวปั๊มน้ำค่ะ ส่งผลให้เกิดผลผลิตก็คือ ละอองน้ำจากหัวสปริงเกอร์ก็จะมีละอองน้ำออกมานะคะ ถ้าความชื้นในดินยังไม่ถึงค่าที่ต้องการ ระบบก็จะทำงานต่อไปเรื่อยๆ จนค่าความชื้นในดินถึงค่าที่ต้องการค่ะ เพราะฉะนั้นค่าความชื้นในดินจึงเป็นข้อมูลย้อนกลับนั่นเองค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูมีคำถามชวนคิดค่ะ มาถามนักเรียนว่า ถ้าเกิดว่าละอองน้ำที่หัวสปริงเกอร์นะคะ ไม่มีละอองน้ำออกมา หรือบางทีอาจจะมีละอองน้ำถูกปล่อยออกมามากเกินความต้องการ นักเรียนคิดว่ามันจะเกิดปัญหาที่ส่วนใดนะคะ และจะมีแนวทางในการแก้ไข หรือแนวทางในการที่จะดูแลรักษาเทคโนโลยีนี้อย่างไร ตรงนี้นักเรียนสามารถที่จะกดพักเพื่อทำกิจกรรม เมื่อทำกิจกรรมเสร็จ สามารถกดเพลย์เพื่อที่จะเรียนต่อได้เลยค่ะ จากตัวอย่างที่คุณครูได้ยกมาทั้งหมดในคลิปนี้นะคะทำให้นักเรียนรู้ว่า ระบบทางเทคโนโลยีจะทำงานบรรลุวัตถุประสงค์ได้นั้น องค์ประกอบทางเทคโนโลยีได้แก่ตัวป้อน กระบวนการ ผลผลิต หรือบางระบบอาจจะมีข้อมูลย้อนกลับตัวนี้ จะต้องทำงานสัมพันธ์กันนะคะ หากส่วนใดส่วนหนึ่งของระบบขาดหายไป หรือทำงานบกพร่อง ระบบจะไม่สามารถทำงานบรรลุวัตถุประสงค์ได้นะคะ เพราะฉะนั้นในการเรียนรู้และทำความเข้าใจในระบบทางเทคโนโลยี จะช่วยให้เราสามารถแก้ไขข้อบกพร่อง รวมทั้งดูแลรักษาเทคโนโลยีให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีอายุการใช้งานที่ยาวนานค่ะ จะให้นักเรียนได้ลองทำกิจกรรมท้ายบทกันนะคะ ซึ่งคุณครูจะแบ่งออกเป็น2ตอนค่ะ ตอนที่1นะคะ ข้อที่1ให้นักเรียนพิจารณาแยกแยะองค์ประกอบ ระบบทางเทคโนโลยีของเครื่องปั่นน้ำผลไม้ค่ะ ข้อที่2ให้อธิบายความสัมพันธ์ในการทำงานร่วมกันขององค์ประกอบในระบบเทคโนโลยีนี้นะคะ ก็คือเทคโนโลยีเครื่องปั่นน้ำผลไม้ค่ะ ว่ามันมีความสัมพันธ์กันยังไงนะคะ ตั้งแต่เริ่มจากตัวป้อนไปเลยนะคะ จนจบกระบวนการทำงานของระบบค่ะ ตรงนี้นะคะนักเรียนสามารถที่จะกดพักเพื่อทำกิจกรรมนะคะ หรือเมื่อทำกิจกรรมเสร็จแล้ว นักเรียนสามารถที่จะกด play เพื่อที่จะทำกิจกรรมต่อไปได้เลยค่ะ หลังจากที่นักเรียนทำกิจกรรมท้ายบทตอนที่ 1 เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเรามาทำกิจกรรมท้ายบทตอนที่ 2 กันค่ะ ถ้านักเรียนต้องการทำน้ำผลไม้ปั่นนะคะ โดยใช้เครื่องปั่น แต่เมื่อพอกดสวิตช์นะคะ สั่งให้เครื่องทำงานแล้ว พบว่าใบมีดหมุนช้ามาก จนไม่สามารถที่จะปั่นผลไม้ให้ละเอียดตามความต้องการของเราได้ ข้อที่ 1 ครูถามว่าครูอยากให้นักเรียนเนี่ยวิเคราะห์ปัญหาที่เกิดขึ้นว่ามันเกิดมาจากสาเหตุใดนะคะ ข้อ2นะคะ นักเรียนจะมีวิธีการแก้ไขปัญหานี้อย่างไร และข้อที่ 3 ค่ะ ให้นักเรียนเสนอแนะการดูแลรักษาเครื่องปั่นน้ำผลไม้เนี่ยให้ใช้งานได้นานและเกิดประสิทธิภาพสูงสุด ตรงนี้นักเรียนสามารถที่จะนำเสนอในรูปแบบต่างๆ ได้ตามความต้องการของนักเรียนเลยนะคะ ค่ะนักเรียนคะ การเรียนรู้และทำความเข้าใจในระบบทางเทคโนโลยีนะคะ จะช่วยให้เราสามารถที่จะแก้ไขข้อบกพร่องได้ตรงจุดนะคะทำให้เทคโนโลยีนั้นทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีอายุการใช้งานที่ยาวนานค่ะสำหรับบทที่ 3 เรื่องระบบทางเทคโนโลยี คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ